สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคการขัดกระทะ ให้กระทะเก่ากลายเป็นกระทะใหม่ เขาจะมีรอยฝังแน่นลึกเลยค่ะ ทำยังไงถึงจะขัดออก เราจะใช้วิธีแบบบ้านๆเลยนะคะ คือในบ้านมีอะไรก็เอาแบบนั้นมาใช้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช้สารเคมี เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะอุปกรณ์อันดับแรกคือกระดาษทราย จะใช้เบอร์อะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านเรา ถ้าเป็นรอยฝังลึกมากๆ ใช้แบบหยาบจะดีมากเลยค่ะ เราก็เอามาตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อเวลาขัดจะได้ขัดได้ง่ายๆนะคะ ต่อมาก็เป็นมะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกจะช่วยทำให้กระทะขึ้นเงา ตัวช่วยอีกตัวก็คือน้ำยาล้างจานค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เอามาเทบนฝอยขัด ขั้นตอนแรกควรเอากระทะไปแช่น้ำสัก ยี่สิบ นาทีก่อน แล้วก็นำมาขัดถูให้ทั่วๆกระทะเลย ขัดถูให้ทั่วๆกระทะก่อนนะคะ พอขัดทั่วแล้วตอนนี้เราก็ใช้มะขามเปียก แล้วก็น้ำยาล้างจาน บีบใส่เลยค่ะจากนั้นก็ถูกระทะอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทั่วๆเหมือนกันค่ะพอเราขัดถูทั่วกระทะแล้ว ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นกระดาษทรายนะคะ เพราะรอยฝังลึกเขาจะฝังแน่น เราก็จะขัดออกเลยค่ะ แป๊บเดียวเองนะ พอถูถูเขาก็จะออกง่ายเลยค่ะเราจะขัดกระดาษทรายสลับกับใช้ฝอยขัดหม้อแล้วก็มะขามเปียก สลับกันไปเรื่อยๆนะคะพวกคราบน้ำมันบางๆที่อยู่รอบกระทะก็จะออกหมด คราบน้ำมันพวกนี้เราไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะคะ ขัดๆเขาก็จะออกง่ายเลย เหลือตรงกลางเป็นคราบฝังลึก เดี๋ยวเราจะค่อยๆขัดไปเรื่อยๆค่ะ ระยะเวลาในการขัดนี่ขึ้นอยู่กับกระทะ คราบรอยฝังแน่นของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แรงขัดก็ไม่เหมือนกัน คราบบางๆแค่นี้เราใช้กระดาษทรายขัดแป๊บเดียวก็ออกหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะกระดาษทรายขัดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ เขาจะออกโดยง่ายเลย ก็เอาสลับกับมะขามเปียกถูขัดนะคะ มะขามเปียกเขาจะช่วยกัดพวกคราบมันให้ออกหมดเลย ก็เหลือตรงกลางที่เป็นรอยฝังลึกแน่น ออกแรงขัดหน่อยนะคะ ใช้กระดาษทรายขัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะออกเองค่ะ พอเราขัดคราบดำออกหมดแล้วนะคะ เราก็เอาซันไลต์ฝอยขัดหม้อแล้วก็มะขามเปียกมาขัดถูอีกรอบหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กระทะเหมือนกระทะใหม่เลยนะคะ ลองดูค่ะ วิธีง่ายๆแบบบ้านๆ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ